ทุกคนเราอยู่ที่ไหนรู้ไหมดูสิมีวัดสวยอย่างกับวิมานเลอฟ้าทุกคนดูสิเซ็นทรัลรถไฟฟ้ารางคู่ก็อยู่ตรงนี้ไม่ไกลจากพร3เดินมาไม่ไกลจากแก่นนครบึงแก่นนครก็อยู่ตรงนี้ทุกคนตื่นเต้นมากเราเจอโรงแรม One of the best จริงๆไม่ต้องเปิดแอร์นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์เลยอากาศดีมาก location ดีมากทุกคนดูข้างล่างสิเนี่ยฮะ โรงแรมที่พักขวัญใจของชาวโลกทุกคนจากไปเดี๋ยวเราพาไปชมเห็นไหมตรงนั้นบิ๊กซีจำได้ไหมรู้สึกเราจะเดินมาจากบิ๊กซีใช่ไหมอ๋อเราเดินมาไม่ไกลนะเดินมาตรงนั้นจะเป็น ตลาดต้นตาลถูกไหมตลาดต้นตาลและมีร้านรวงแล้วก็มีอุ้ย KFC เปิด24ชั่วโมงเรามาพักที่นี่สามารถเดินไปชิลไปนั่งทำงานออนไลน์ไลฟ์สดได้ทุกคนไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างเก็บบรรยากาศเพราะเรากลับมาแล้วเราแบบรู้สึกเหมือนแพ้อาหารนะฮะก็เลยนอนสลบเพิ่งได้สติคืนมาทุกคนก็เลยต้องถ่ายคลิปไปก่อนทุกคนจ๋า นะฮะโดนแดดแล้วก็กินอาหารเหมือนกับแบบเขาเรียกคนแพ้ท้องอ่ะทุกคนแบบขึ้นเหี่ยนนิดหน่อยก็เลยนอนแล้วก็พอนอนที่พักดีๆแบบนี้หายเป็นปลิดทิ้งเลยทุกคนนี่ค่ะพรสามทุกคนบรรยากาศอุ๊ยหลังคาสวยมากข้างล่าง ทุกคนเราจะเดินบันไดนะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเนี่ย ประหยัดพลังงานทุกคนจากชั้น7ลงชั้นล่างอุ๊ยวิวสวยมากวัดอะไรอะยังกับพระพุทธบาทสระบุรีราชวรมหาวิหารเลยอะทุกคนพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคน แพถึงแล้วทุกคนน่ารักมากทุกคนดูสิ อุ๊ยน่ารักมากเลยทุกคนบรรยากาศกันเองมากๆเลย นี่ฮะสามารถนั่งตรงนี้ได้ช่วงเช้าก็จะมีเป็นกาแฟขนมปังทานตรงนี้ดูอุ้ยรสมากทุกคนดูสิ รสมากแล้วนี่เป็นครัวเป็นอาหารตามสั่งได้ทุกคนสามารถสั่งได้นะครับทุกคนจ๋า รสมาก เห็นปั๊มบางจากไหมทุกคนเห็นซอยข้างบางจากขอนแก่นวิทยา แก่นนครวิทยาลัยก็เลี้ยวมาเลยทุกคนเข้ามาในซอยนิดเดียวทุกคนเราวางแผนเอาไว้อย่างนี้เราจะ ไลฟ์สดออนไลน์ทำหลักสูตรไปแล้วก็ นะครับลบคลิปลบเมมถ่ายคลิปไปแต่จะไม่เน้นกินนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเห็นแก่กินชอบเอามาอวดอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยแต่ก็จะเลือกคลิปที่แบบว่าอร่อยจริงๆมาลงวางแผนเอาไว้จะหาอาหารใต้ในแดนอีสานแห่งนี้นะฮะก็จะอาจจะไปแกงใต้สุราษฎร์ นะครับครัวสุราษฎร์อยู่ตรง แก่นนครวิทยาลัยเลยนะฮะหนึ่งเดียวที่เราหมายตาเอาไว้เพราะว่าแกงใต้เลิศมากแกงใต้สุราษฎร์นะฮะทุกคนจำเอาไว้เลยแกงใต้สุราษฎร์ลอยพุงเหรอฮะที่เราเห็นวับๆลอยพุงครัวสุราษฎร์ประมาณเนี้ยฮะวางเอาไว้ว่าอาจจะไปวันเสาร์เพราะวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมพรุ่งนี้ก็พักร่างนะฮะเคลียร์ memory อาจจะไปขอนแก่นไปบึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งจริงๆวางเอาไว้ว่าจะไปแถวตลาดต้นตาลอีกเพราะมีร้านปังๆหลายร้านหลากหลายอยู่แต่บางทีโทรไปเขาไม่รับสายบ้างเขา ติดต่อยากอะเอาง่ายๆนะครับนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไม่มีเวลาค่ะเสียเวลาเราเอาร้านที่ดีจริงๆที่เขายินดีต้อนรับช่องเล็กๆของเราแต่อย่าลืมนะครับช่องเล็กๆของเราเราก็มีโฆษณาเข้ารวม2ช่องนี้อีกช่องหนึ่ง นะฮะก็จะมีตอนนี้เป็น100กว่าตัวแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นช่องเล็กแสดงให้เห็นว่าคลิปของเราสิ่งดีๆโรงแรมที่พักร้านค้าคาเฟ่ร้านอาหารใต้ร้านข้าวซอยเหนือใต้ เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่นั้นโฆษณาก็คงไม่เข้าในช่องของเราถูกไหมครับทุกคนงั้นจงภูมิใจนะงั้นถ้าเกิดรอวันไหนที่ช่องเราโตขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นจะมาง้อเราไม่ได้นะจ๊ะตอนนี้เนี่ยเราติดต่อไปแบบทำเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็งอนเป็นเหมือนกันทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราก็ถือว่าร้านมีเยอะที่ไหนเทวดาฟ้าดินให้เราไปเจอร้านดีๆเราก็ไปถ้าเขาไม่ต้อนรับเราก็ไม่ต้องไปอย่าไปโกรธเขาอย่างที่เราไปเจอรีสอร์ทที่ นครสวรรค์ใช่ไหมไม่คืนค่ามัดจำกุญแจเรา 1,000 บาททุกวันนี้ตั้งแต่พฤศจิกาธันวาบ่ายเบี่ยงมาเรื่อยจะให้จะคืนตลอดเวลาแต่ไม่ยอมคืนคืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าไม่น่ารัก นะฮะไม่น่ารักแล้วอาจจะต้องลบคลิปเขาทิ้งหรืออะไรก็ตามซึ่งมันไม่สมควรจะเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ใบนี้ใช่ไหมครับ ค่ามัดจำกุญแจคุณต้องคืนก่อนออกนะครับแต่นี้บอกให้ทิ้งเลขที่บัญชีไว้เราก็ให้แต่ไม่ยอมโอนเข้ามา สักทีหนึ่งทวงกันเรื่อยเลยทุกคนทวงกันจนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนแบบไหนอันนี้เราอย่าไปโกรธเขาเพราะในที่สุดเนี่ยเราต้องไปร้องเรียนกับสคบได้ทุกคนใช่ไหมหรือไปดำเนินคดีได้ว่าเขาพยายามฉ้อโกงหรือเปล่าแต่อย่าไปเอ่ยชื่อเขานะเดี๋ยวเขาจะฟ้องเอาเพราะคนทำผิดกฎหมายอ่ะ ถ้าเราไปเอ่ยชื่อเขาเขาก็จะฟ้องกลับเราอีกทีหนึ่งฉะนั้นเราต้อง save ตรงนี้ไปด้วยแต่เราเล่าได้เป็นเพื่อการเตือนภัยแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเหมือนกับโจรนะฮะเราไปเอ่ยชื่อโจรไปด่าชื่อโจรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาผิดเราได้ถึงแม้เขาจะเป็นโจรอันนี้เปรียบให้ฟังว่าเป็นการเตือนภัยทุกคนนะครับอย่างเรามาที่พรสามเนี่ยเขาไม่ขอค่ามัดจำกุญแจเลยน่ารักมากบริการดีมากมีความเป็นส่วนตัวแบบมาแล้วเหมือนกับ จะเข้าจะออกตอนไหนก็ได้ไม่ต้องมานั่งจับตานี่คือความเป็น privacy security มีอยู่แล้วทุกคนความเป็นกันเองอันนี้คือแบบสุดยอดแล้วก็ห้องสบายมากอยู่ไม่ไกลจากในชุมชนเมืองจะไปเซ็นทรัลไปตลาดต้นตรงต้นตาลไปบึงแก่นนครว้ายสวยทุกคนดูสิ อ๋อสวยมาก ต้นรางจืดใช่ไหมนี่เขาเรียกว่ารางจืดใช่ไหม นี่จะเราเดินมาใช่ไหมออกมาจากถนนเหล่านาดีก็คือถนนของพรสามด้านหน้าเลยก็จะสุดตรงนี้จะเป็นบึงแก่นนครนี่ไงทุกคน บึงแก่นนคร อ๋อเรามาจนได้ถึงวัดหนองแวงทุกคนตรงหน้า บึงแก่นนครเลยนะครับทุกคน อ๋อมีงานด้วยเหรอทุกคนเนี่ยค่ะเรามาค่ำเลยค่ะ นะครับ งานบุญทุกคนจะอู้สวยมากมหาธาตุนะครับ พระมหาธาตุแก่นนครนะครับทุกคนอยู่ในวัดหนองแวง เขาเลิกงานแล้วเหรอครับทุกคน ทุกคนสวยมากเลยทุกคนดูสิ
ว่านาง แล้วนางเว้นหนูสิได้พามันยางออกไปให้ดู ระวังมันโยกเด้อ